นมัสการหลวงพี่ค่ะ เจริญพรญาติโยม ลูกหลานเหลนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่กับรายการคำถามโดนใจอยู่ใน episode ตอน
อยากอยากเอ่อเนนสงสัยว่าทำไมเวลาเราเข้าป่าหรือเวลาเราเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมีการขอขมา
ค่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขา
ค่ะ ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เวลาเราเข้าไปในที่ใหม่นะ แม้กระทั่งเวลาที่เราไปต่างจังหวัด อาจจะไปนอนที่วัด อาจจะไปนอนที่โรงแรมก็ตามทีนะคะ
ค่ะ
เราทำความเข้าใจว่าพื้นที่ใหม่ที่เราเข้าไปนะ เขาอาจจะมีคนดูแล มีปู่ย่าตายายนะคะ ที่เขาดูแล หลวงพ่อ หลวงพ่อโอภาสีใช่ไหม หลวงพ่อโอภาสีนะคะ รุ่นลูกสมัยนี้อาจจะไม่รู้จัก แต่ตอนสมัยหลวงแม่เด็กๆเนี่ย หลวงย่าจะสอนให้สวดคาถาของท่านนะคะ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง ขออภัยนะคะ ขออภัยไม่ว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ปัทวี แม่ แม่ธรณีนะคะ คงคาในน้ำ ขอขมา การที่เราขอขมาเนี่ย มันเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่ชาวพุทธควรจะมีเป็นพื้นฐานเลย มาที่วัดนี่บอกไป ไป ไปไหว้ที่เทวาลัยนะคะ คนก็จะบอกว่า เอ๊ะ วัดนี้เชื่อถือเรื่องไร้สาระ เราก็ไม่รู้นะเรื่องไร้สาระหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย มันเป็นความเชื่อของคนไทย และลอจิก หลวงแม่คิดว่ามันมีตรรกะ ตรรกะนะคะ ที่เราจะเชื่อได้ว่าก่อนที่เราจะมาสร้าง สมมุติว่าเราสร้างบ้าน ก่อนที่เราจะมาสร้างบ้านเนี่ย พื้นดินที่เราเห็นว่าว่างๆเนี่ย เขาอาจจะมีพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางที่เขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราสร้างบ้านของเราเนี่ย ศาลพระภูมิกำหนดนะ ศาลพระภูมิจึงควรอยู่ในจุดที่เงาบ้านตกไม่ต้อง
อืม
เงาบ้านเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเป็นเวลาไหนของวัน เงาบ้านของเราเนี่ยต้องไม่ไปทับศาลพระภูมิ นี่คือการแสดงความเคารพนะคะ นี่ลูกก็มองดูซ้ายขวา ที่ดินตอนนี้มันก็แพงเหลือเกินใน ในกรุงเทพ ก็จะเห็นหลายบ้านนะคะ มีพระภูมิอยู่บนหลังคา อยู่บนชั้นดาดฟ้า
ดิฉันนั้นมา
ถ้า ถ้าใครที่เรียนที่ธรรมศาสตร์นะคะ ไปยืนที่คณะศิลปศาสตร์ขึ้นไปข้างบน จะเห็นเลยว่า ร้านอาหาร อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีศาลพระภูมิอยู่ข้างบนอยู่บนชั้นดาดฟ้า
เออ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนไทย
ค่ะ
ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีเหตุผลนะ
ค่ะ
เราแสดงความเคารพเมื่อเรามาอยู่ในพื้นที่นี้ร่วมกัน เขาอาจจะมีผู้ดูแลอยู่แล้ว เราก็ ตั้งศาลพระภูมิให้เขานะคะ ว่าคุณปู่ขาคุณย่าขาอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราไปไหนเราก็บอกคุณปู่ขาคุณย่าขาฝากบ้านลูกด้วย
อ๋อ
<laughs> แล้วก็มีการถวายน้ำถวายถวายอาหารก็ถวายอาหารเหมือนกับอาหารที่เรากินนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตักเป็นถ้วยเล็กๆไปถวายท่านก่อน เหมือนกับเราดูแลญาติผู้ใหญ่ ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวจนถึงขนาดเป็นผีเป็นอะไรไม่ใช่แต่อยู่ด้วยกันในความรู้สึกสมานฉันท์นะความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันดูแลอยู่ด้วยกันด้วยความเคารพ
ค่ะ
นะคะ ด้วยความเคารพหลวงแม่คิดว่าท่าทีอย่างเนี้ยชาวพุทธควรจะมี ควรจะมีปลอดภัย
อืม ค่ะ
ปลอดภัยจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ก็เอาถ้ามันจริงล่ะ ใช่ไหมถ้ามันจริงล่ะนะครับเราเราก็ไม่ใช่ว่าเชื่อจนหลับหูหลับตา แล้วก็ไม่ต้องอลังการศาลพระภูมิบางแห่งนี่อลังการมากนะเป็นแสนนะคะศาลพระภูมิเวลาเนี้ยแล้วก็เกิดความเชื่อต่อไป
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ก่อนนี้ก็มีศาลพระภูมิเสาเดียวเนี่ย ก็เชื่อต่อไปว่าศาลพระภูมิเนี่ย ถ้าเป็นศาลพระภูมิต้องสี่เสา
อืม
อืม
ถ้าเป็น ไปแยกเป็นศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิ พระภูมิก็คือเจ้าที่อ่ะพี่แต่ความ
อ๋อ
อืม
ที่ไม่เข้าใจของคนไทยเนี่ยนะคะ ใครพูดอะไรก็ไปตามเขาหมด แยกเป็นศาลพระภูมิและนี่ศาลเจ้าที่
อ๋อ
พระภูมิแปลว่าเจ้าที่
เอ
อ
ค่ะ
ื
อ
ม
หลวงแม่คะแล้วที่เขาเรียกกันว่าศาลตายายนี่คืออันเดียวกันไหม
ศาลศาลตายายนั่นเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่อาจจะมีตายายที่ดูแลตรง
อ๋อ
ค่ะ
นี้อะไรเนี่ยนะคะบรรพบุรุษค่อนข้างจะเป็นไปในทางบรรพบุรุษ เวลาที่ชาวนาเวลาที่เขาจะทำนาเนี่ยก็จะมีการไหว้
ค่ะ ค่ะใช่
ที่นานะเปิดเลยนะคะ
ที่นา
ใช่ค่ะ
มีมีมีกระทงไปไหว้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นเป็นความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมา อะไรที่มันไม่ได้ขัดแย้ง แล้วอะไรที่มันไม่ได้ทำให้เราต้องออกเส้นออกไปจาก ลำบากอ่ะไม่ทำให้เราลำบากเนี่ยถ้าเรารักษาไว้ก็รักษาไว้เถอะรักษาไว้เถอะนะคะจนกว่าตัวเราเองเราจะเข้าใจเราจะเข้าใจถ้าพูดถึงข้างหลังนะคะที่มียักษ์อ่ะ
อืม
ที่มียักษ์นะคะ
ค่ะ
นาราธรกับ
อ๋อหลวงแม่นี่เชื่อยักษ์ด้วยเหรอหลวงแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าหลวงแม่เชื่อยักษ์ด้วยหรือเปล่าแต่ไปไปทำสมาธิเนี่ยอยู่ในวิหารโล่งๆอ่ะนะคะแล้วก็มีผู้หญิงเข้ามาคนหนึ่ง
นาราธรกับอุษา
ผู้หญิงตัวใหญ่อะค่ะตัวใหญ่เอ่อเอ่อ
อืม
เขาเรียกอะไรตะเบงมาร
ตะเบง
โจงกระเบนแล้วก็ตะเบงมารนะคะแล้วก็เข้ามาเข้ามาใกล้แต่เข้ามาใกล้ด้วยท่าที อ่อนน้อมอ่ะเขามีท่าทีอ่อนน้อมนะคะหลวงแม่ก็หันไปพูดกับเขาว่าประมาณว่ามาทำอะไรเหรอประมาณนั้นนะคะมาขอฟังธรรมเจ้าค่ะพอบอกมาขอฟังธรรมเจ้าค่ะพอเขายิ้มเท่านั้นน่ะ
อื ม อ๋อ เอ้
เห็นเขี้ยว
ไอ้เขี้ยว
ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเป็นยักษ์เขาเป็นยักษ์นะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่สร้างพระวิหารเสร็จเนี่ยก็นึกถึงเขา
อ
ก็นึกถึงเขาก็สืร้างยักษ์
ม
แล้วก็บอกบอกกับคนสร้างว่ายักษ์ของหลวงแม่เนี่ยสวยเพราะเขาสวยค่ะเขา
อ่า เขาสวย
คุณอุตสาอุตสา
เป็นผู้หญิงที่สวยเขาเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์นะคะแต่หน้าสวย
ค่ะ
หน้าสวยมาก เอ่อ ก็ก็ก็บอกช่างให้
อื
ทำตามที่เราเห็น
ม
ยักษ์ผู้ชายหลวงแม่ไม่เห็น แต่นึกว่าถ้าเขามียักษ์สีเนี่ยก็น่าจะมียักษ์สานะคะ
ค่ะ ต้องมียักษ์สา
ก็ให้ช่างทำยักษ์สาด้วย แต่ว่าพระไภสัชยคุรุเนี่ยในพระสูตรมียักษ์ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่า
ค่ะ
general
อ๋อ
คือไม่ใช่ยักษ์กระจอกนะยักษ์ยักษ์ระดับหัวหน้าเลยนะคะสิบสองตนค่ะ
ค่ะ เออ อ่าค่ะ
สิบสองตนที่ดูแล
สองตนดูแล
ดูแลพระวิหารของพระไภษัช อันนี้ความเชื่อของเราเนี่ยมันก็จะมาจากพระสูตรอันนี้ด้วย
ค่ะ
และจากประสบการณ์ตรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ลูกพาชมเนี่ยลูกก็จะบอกได้ว่าอันนี้มันมาจากตรงไหน อันนี้มาจากตรงไหน อะไรที่หลวงแม่ไม่เห็น หลวงแม่ก็บอกว่าไม่เห็น
ค่ะ
อย่างยักษ์สาเนี่ยไม่เห็น ยักษ์ผู้ชายไม่เห็น
อ๋อ
ไม่เห็นเห็นแต่ยักษ์ผู้หญิงแล้วเข้ามาปรากฏในอาการอากัปกิริยาแบบนี้เข้ามาขอธรรมะ
ค่ะ อ๋อ
เข้ามาขอธรรมะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราใช้พระวิหารพระไภสัชยคุรุเนี่ยเราอย่าทำเลอะเทอะ
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ว่าจะมียักษ์สียักษ์สาเขาดูแลอยู่นะคะเขาดูแลอยู่ทุกจุดที่เราเข้ามาในวัดเนี่ย
เออ ค่ะ
เราเซ่อซ่าคนสมัยใหม่ไม่เชื่อไม่ถือเลยนะคะ เอ่อไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
อย่างอย่างที่อุโบสถเนี่ยแต่ละชั้นนะคะ
ค่ะ
คนที่ดูแลแต่ละชั้นเนี่ยต่างกันนะไม่ใช่ว่า
อืมในหนังสือเป็น
ชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีคนดูแล แล้วก็
เออ
คนที่มาสวดมนต์เนี่ยก็ได้เคยสัมผัสมาว่ามีเสียงสวดมนต์
ค่ะ ใช่
เป็นเสียงผู้ชาย แล้วหลวงแม่ก็นั่งจ้องปากลูกแต่ละคนนะว่าเสียงมันออกมาจากปากไหนนะ
เออ
ไม่มีเป็นเสียงผู้ชายนั่งอยู่ข้างหลังค่ะมาสวดมนต์กับเราแต่พอเราขึ้นบทรัตตัญญูนางเขาสวดไม่เป็นเงียบเลยค่ะ
อืม อืม
เขาจะสวดบท
ที่เป็น
ทำทุกบทอื่นๆนะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยเราจะได้ยินเสียงสวดได้ยินเสียงเขาสวด
ค่ะ ค่ะ
เออหลวงแม่ก็เออนี่นะมันเป็นอะไรที่เราทำความเข้าใจได้นะคะเพราะว่าบทรัตตัญญูนางเป็นบทที่มาสวดที่วัดเราเนี่ยที่
อืม
อ๋อ
ถวายความเคารพกับพระภิกษุณีเนี่ยนะคะเป็นบทที่เริ่มสวดที่วัดเราสมัยโบราณอะสมัยโบราณไม่ได้มีสวดบทนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะหลวงแม่พูดแล้วไม่ใช่ว่าให้ลูกกลัวผีนะแต่ว่าให้ลูกรู้ว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย
อืมกลัว
มีผู้ดูแล
มันมีผู้ดูแลแล้วมันมีมันเป็นอีกมิติหนึ่งที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ด้วยตาเรายังไม่ละเอียดเนี่ยตาเรามอ่งไม่เห็นเราก็ไปทึกทักว่าไม่มีนะจริงๆแล้วมันก็มีมิติซ้อนอยู่นะมีมิติซ้อนอยู่ซึ่ง
ใช ใช่ ค่ะ
ถ้าหากว่าเราได้เรียนได้เรียนสมถะสมสมถะวิปัสสนานะคะ
ค่ะ
บางครั้งเราก็จะสัมผัสได้
ใช่
สัมผัสได้นะคะก็ก็ให้มีความอ่อนน้อมที่พูดทั้งหมดก็คือให้ลูกมีความอ่อนน้อมค่ะ ขอคำถามต่อไปค่ะ
หลวงแม่คะขอ
ต่อเนื่องก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะคืออยากทราบว่าพระภูมิตามที่หลวงแม่อธิบายไปเมื่อกี้ค่ะเข้าใจว่าเป็นดวงวิญญาณของคนที่เคยอยู่ในผืนดินนั้นมาก่อนแล้วในเคสที่เหมือนกับเป็นเทวดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือพระภูมิด้วยไหมคะ
ค่ะ โอเค พระภูมิก็คือวิญญาณ วิญญาณระดับต้นๆพระภูมิเป็นรุก
อืม
ถ้าสมมติว่าอยู่กับต้นไม้ เรียกว่ารุกขเทวาเป็นเทวดาไหมว่าเทวดามีตั้งหลายชั้นใช่ไหม
อ๋อเทวดาหลายๆชั้น
อยู่กับต้นไม้ก็เป็นเทวดา
อ๋อ
นะคะ อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนก็เป็นเทวดา พูดอย่างนี้สมัยก่อน ภาษาไทยสมัยก่อนนะคะ ที่เป็นวิญญาณทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าผีหมด
อ๋อ
อืม
ผีหมดใช่ไหมผีปู่ย่าตายายก็ผีใช่ไหมผีดีไม่ดี
อ๋อใช่ใช่ พี่ ค่ะ
ดีผีปู่ย่า
ดี
ดีดีค่ะดีดีดีกับไม่ดี
ตายายของเราเนี่ยดีนะคะเวลาที่ลูกเดินไปก้าวข้ามธรณีนะลูกไม่ก้าวข้ามธรณีประตูลูกไปเหยียบธรณีประตูเนี่ย ผู้ใหญ่ก็จะบอกให้เรากราบ หลวงแม่เนี่ยโดนกราบที่พระบรมมหาราชวังอะค่ะ
โอ
ไปเหยียบธรณีประตูนะไม่ได้
้
เพราะเขาบอกว่ามี
มีเจ้าที่วิญญาณดูแล
มีวิญญาณดูแลอยู่มีเทพดูแลอยู่ เขาให้กราบจริงๆแล้วคนโบราณก็ฉลาดนะ อาจจะไม่มีเทวดาจริงๆอะ แต่เมื่อลูกขึ้นไปยืนบนธรณีประตูนะคะ หัวลูกจะป้งข้างบนนะเพราะธรณีมันสูงนะ
เอ อ
ธรณีประตูบางแห่งนะตั้งครึ่งเมตรนะลูกต้องก้าวข้ามอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น เอ่อ เหล่านี้เป็นผีทั้งนั้น แต่นี้พอพุทธศาสนาเข้ามา
อืม
พุทธศาสนาเข้ามาเนี่ย พุทธศาสนาเข้ามาแบบแขกนะคะก็จะมีเทพ
ค่ะ อืม
เทพก็คือผีอะ
อ๋อ
ผีดีอ่ะหลวงแม่บอกว่าผีดีเรียกว่าเทพ ใช่ไหมคะ ผีร้ายก็เป็นผีพูดผีปีศาจนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือผีทั้งหมดแหละ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งแยกเรียกว่าเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรนะ
แยกชั้น
แล้วไปเอาตอนนี้ผี ผีเดิมน่ะ ซึ่งเป็นวิญญาณทั่วๆไปน่ะ กลายเป็นไม่ดี
อ๋อ
จริงๆแล้วผีหมดลงแม่ตายก็เป็นผี
ค่ะ
อืม
ผีใหญ่ด้วย ผีใหญ่
คือตัวใหญ่
ผีตัวใหญ่ เพราะตอนเป็นคนก็ตัวใหญ่อะไร ว่าเป็นผีแน่นอนต้องเป็นผีตัวใหญ่แน่ๆ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ เทวดา เทวดาทั้งหลายแหล่ก็ต้องฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เพราะเทวดาก็ยังอยู่ในวัฏฏะสงสารต้องเวียนว่ายตายเกิดนะคะ พอหมดบุญหมดรัศมีใช่ไหม
อ๋อ
หมดแสงสว่าง
ค่ะ
เทวดาเนี่ยมาจากคำว่าทิพย์
อื
ทิพยะทิพยะเดวะ
ม
ภาษาอังกฤษ
อืม
diva divine divine มาจากรากศัพท์เดียวกัน
เดวา เทวา
คือแสงสว่าง
อ๋อ
อืม
เทวดาเนี่ยต้องมีแสงสว่าง ถ้ามีแสงสว่างเยอะก็ยังมีบุญเยอะแต่ว่าพอเวลาที่เขาจะตกสวรรค์เนี่ยนะคะแสงสว่างเนี่ยเขาก็จะลดลดน้อยลง
ค่ะ อืม
ลดน้อยลง ลดน้อยลง เขาจึงจำเป็นต้องลงมาแสวงหาสร้างบุญกุศลโดยการ มาลงทรง
อ๋อ
มาลงทรง ลงทรงเนี่ยนะคะ เทวดาที่มาลงเนี่ยได้ครึ่งหนึ่ง ไอ้ร่างอ่ะได้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ได้บุญ
นึก
ได้ได้บุญได้บุญครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เอ่ออันนี้หมายถึงเทวดาที่ดีนะเทวดาที่ดีนะคะก็จะมาสอนธรรมะมาช่วยเหลือผู้คน
ค่ะ อืม อืม
ก็เป็นการสร้างบุญของเขานะเพื่อให้เขา ยังอยู่ได้ยังอยู่ต่อ
อ๋อได้อยู่
ค่ะ
แสงสว่างก็ยังมี
สว่างต่อ
อ๋อ
อยู่ถ้าหากว่า เทพองค์ใดที่แสงสว่างมัวนะคะรู้แหละว่ากำลังจะต้องไปจุติ
อ๋อ
จุติคือเปลี่ยนภพ
อ๋อ
เปลี่ยนภพไปไปไหนไม่รู้นะไปเป็นมนุษย์หรือว่าอาจจะต่ำกว่ามนุษย์
ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้นะคะอันนี้คือความเชื่อที่อยู่ในใน
ค่ะ
ที่เราเชื่อทั้งใน ไทยและพุทธนะคะจะเชื่ออย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
คำถามต่อไปเรื่องของธรรมาสน์อะค่ะที่ เวลาพระทางเหนือเขาท่านให้ ให้ทำใช่ไหมคะแล้วก็จะมีฉากกั้น แล้วเราเราจะไม่สามารถมองเห็น องค์พระสงฆ์ที่ให้ทำเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือตาลปัตรที่ทางภาคกลางตั้งวางไว้หน้าพระสงฆ์ใช่
ค่ะ สองเรื่องนะธรรมะกับตาลปัตรหลวงแม่ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวเกี่ยวโยงกันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ธรรมาสน์ธรรมาสน์นะคะเป็นศัพท์สองคำธรรมะกับอาสนะอาสนะแปลว่าที่นั่ง
ค่ะ
ที่นั่งของผู้ที่จะแสดงธรรม
ค่ะ
เอ่อหลวงแม่เห็นของของทิเบตเขาทำนะคะซึ่งหลวงแม่ชอบมากๆเลยเวลาที่เขาจะขึ้นมานั่งบนธรรมาสน์เนี่ย ผู้แสดงธรรมเนี่ยพระเนี่ยจะกราบ
ค่ะ อืม
จะกราบก่อนขออนุญาตที่จะขึ้นมานั่งได้เนี่ยที่จะขึ้นมานั่งบนธรรมาสน์เนี่ยไม่มาพูดเล่น
ค่ะ
มาแสดงธรรมและธรรมะนั้นเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงต้องกราบก่อนกราบขออนุญาตนะคะขึ้นมาแสดงธรรมทีนี้คนแสดงธรรมเนี่ยเราไปวัดต่างๆเนี่ยก็
อื ม
เราจะมีความยึดติดนะเป็นความยึดติดศาสนาพุทธสอนไม่ให้ยึดติดนะคะแต่แม้กระทั่งการฟังธรรมก็ยึดติดคือยึดติดในเสียงหลวงหลวงพี่พระมหาสมมุตินะพระมหาผ่องเสียงท่านดี
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฟังรื่นหูยึดติดในเสียง
อืม
ยึดติดในรูปถ้ามาแล้วไม่เห็นมหาผ่อง ไม่สนใจ
อื
ฟังก็
ม
หลวงพี่ท่านไม่มานะหงุดหงิดนะคะหงุดหงิดใจเอ่อทางทางเหนือเนี่ยเขาก็มีหลวงแม่ว่าเป็นกิมมิกนะ
ค่ะ
กุศโลบายกุศโลบายเอ่อฉากเนี่ยค่ะพระที่ขึ้นไปบนธรรมาสน์แล้วเนี่ยจะมีฉากกั้นฉากกั้นฉากบางทีก็เป็นฉากฉลุนะคะเพื่อที่จะไม่เห็นตัวคน
ค่ะ ค่ะฉากฉลุ ค่ะ
ไม่ให้เห็นพระที่มาเทศว่าเป็นใครโยมไม่ต้องรู้ว่าเป็นใครมาเทศ
อืม
ท่านจะมาแสดงธรรมโยมฟังธรรม
อืม
อืม
ไม่ให้ติดรูป
ค่ะ
แต่เสียงยังจำได้
<laughs>
เสียงยังจำได้ว่าไม่ใช่เสียงมหาผ่องนะไม่อยากฟังนะคะประมาณนั้นบางทีก็ ติดรูปนะ
ค่ะ
ติดรูปติดเสียงนะ
เนี่ย
ที่เรา เรียนกันนะรูปเสียงกลิ่นรสมันไปหมดเลยนะคะถ้ากลิ่นนี้ไม่มาไม่เอาไม่ชอบนะคะถ้าเสียงนี้ไม่ใช่ไม่ชอบอย่างเงี้ยปฏิเสธไปก่อนทั้งๆที่บางครั้งวันนั้นน่ะเสียงที่เราไม่ชอบเนี่ยอาจจะแสดงธรรมที่ดีก็ได้นะคะการธรรมาสน์ก็ก็บ่งบอกถึงการที่สอนเราว่าเราอย่าไปยึดติดนะให้ตั้งใจฟังว่าท่านสอนอะไรและบางครั้งสิ่งที่เราไม่อยากฟัง
ใช่
มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราควรฟัง <laughs> สิ่งที่เราไม่อยากฟัง
ใช่ เออใช่ใช่
อาจจะเป็นสิ่งที่เราควรฟังจำได้ไหมตอนที่ในรายการเสวนานะคะที่มีสององค์ค่ะพระอรหันเถรีสององค์ก็คือพระนางเขมาองค์หนึ่งกับกับพระนางนันทา
ค่ะใช่ ค่ะ
องค์หนึ่งนะคะที่ งามอ่ะ
อืมใช่ใช่
งามและท่านก็ยัง ภาคภูมิใจในความงามของท่านนะคะและท่านก็รู้ล่วงหน้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนไม่ให้ยึดติดในความงามก็ไม่อยากมาฟังธรรมพระพุทธเจ้าเพราะว่าประเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะพูดถึงเรื่องความงามเนี่ยให้ให้
อืม เออ
ละคลายความยึดมั่นถือมั่นในความงามเนี่ย ทั้งสองพระองค์นะคะพระพุทธเจ้าก็มีวิธีการแก้เคล็ดคือให้เห็นคนที่งามกว่า
อืม
พอทันทีที่พระนางเข้ามาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงอย่างรู้ละอย่างรู้ด้วยจิตนะคะแอบอยู่นะไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นนั้นอยู่ไกลๆนะคะท่านก็แสดง ธรรมโดยการที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะก็มีรูปผู้หญิงคนนี้นั่งถวายงานพัด
อ๋อ
พระพุทธเจ้าอยู่ คนอื่นไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
เห็นแต่พระนางเขมา
อ๋อ
สะดุดใจเลยพระนางเขมาสะดุดใจเลยเรานึกว่าเราสวยที่สุดแล้วนะผู้หญิงคนนี้ทำไมสวยกว่าเราผิวก็งามผมก็งามอะไรก็งามไปหมดนะคะ
เออ เออ ค่ะ
หลงรูปใช่ไหมหลงรูปตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็หลงรูปในผู้หญิงคนนั้นก็ตั้งใจมองตั้งใจมองจริงๆเลยปรากฏว่าพระพุทธเจ้าก็แสดง
ค่ะ
ทำให้ปรากฏกับสายตาว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะค่อยๆค่อยๆแก่ลงแก่ลงแก่ลงคือมันเป็นวิดีโอคลิปที่ย่นระยะเวลาการแก่ให้ปรากฏกับสายตาจนในท้ายที่สุดที่บอกว่าฟันสวยอะไรสวยเนื้อหนังเหี่ยวย่นนะคะฟันเขยินน้ำลายยืดจนในท้ายที่สุดผมสวยสวยได้เป็นผมขาวลงไปกอง
อ๋อ เออ
ในท้ายที่สุดเป็นกองกระดูก
กองกระดูก
ให้เห็นในฉับพลันตรงนั้นน่ะ
อื
พระนางก็เลยไอ้ที่มัน
ม
มีปัญญานะคะพระนางเขมานี่เป็นผู้หญิงที่มีปัญญามากมันเกี่ยวอยู่นิดเดียวอะค่ะไอ้ที่เกี่ยวอยู่นิดเดียวน่ะหลุด
โอ้ ค่ะ หลุดเลย
พอหลุดปั๊บท่านก็บรรลุธรรม
อ๋อ
เนี่ยจากการแสดงของพระพุทธองค์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตอนแรกที่ท่านไม่ยอมมาเนี่ยเพราะท่านคิดว่าพระพุทธเจ้าน่ะแสดงธรรมที่ท่านไม่อยากฟังอ่ะคือตำหนิเรื่องความงามอ่ะ
อื ม
อืม
ใช่ไหมคะพระเจ้าก็แสดงธรรมให้ปรากฏอย่างนี้นะคะท่านก็ได้บรรลุธรรมบางครั้งอะไรที่เราคิดว่า
อืม อืม
ไม่ไม่อยากฟังอ่ะพระองค์นี้ พูดเรื่องนี้ตลอดเวลาเลยลองตั้งใจฟังจริงๆบางครั้งมันก็โดนเราเหมือนกันนะพอมันโดนเรานั้นนะคะมันก็จัดการกับสิ่งที่เรายึดติดได้ในท้ายที่สุดในท้ายที่สุดค่ะและให้เราเปิดใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดใจนิดนึงว่าในการแสดงธรรมของพระถ้าหากว่าท่านตั้งใจแสดงธรรมจริงๆนะ บางครั้งมันสำหรับเราเลยนะ
ค่ะ
สำหรับเราเลยนะคะมันมันช่วยให้เราก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคกับเราในการปฏิบัติธรรม
อืม
ค่ะเชิญ
ค่ะ
ธรรมาสแล้วอ่ะตอนนี้ตาลปัตรอ่ะตาลปัตรตาลปัตรเนี่ยนะคะหลวงแม่ไม่แน่ใจ
กับกับธรรมะตาลปัตรตาล
เอ่อเอ่อ ตาลปัตรตาลปัตรเนี่ยจริงๆแล้วคือพัด
ค่ะใช่
คือพัดเล่าที่มาของพัดก่อนเอ่อคือพระสมัยก่อนนะคะเวลาที่นิมนต์ไปสวดศพนะคะเผาศพนี่อย่างนี้นะเผาศพอย่างนี้นะกลางแจ้งอย่างนี้นะคะนี่ไฟมันขึ้นมาอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
เปลวไฟมันขึ้นมาอย่างเงี้ยพระที่ไปสวดศพเนี่ยที่เขานิมนต์ไปสวดศพพระท่านก็ฉวยใบตาลนะใบตาลแห้งที่อยู่ที่พื้นน่ะขึ้นมาบังเพราะมันร้อนมาบังจะได้สวดศพให้ให้ให้เสร็จนะคะแต่นี้
อ๋อ บางมา ค่ะ
นี่คือดั้งเดิมนะดั้งเดิมของพัดเนี่ยตาลปัตรเนี่ย
ค่ะ ตาลปัตรเออจริงๆ
ตาลปัตรเนี่ยตาลใช่ไหม
ใบตาลค่ะ
ใบตาลใบตาล
ตาลใช่ไหมก็คือต้นตาลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปัตราปัตราคือใบ
อ๋
ใบของต้นตาลเนี่ย
อ๋
อ
ตาลปัตร
อ
เอาขึ้นมาบังแดดอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาบังเปลวไฟอะเปลวไฟ
ตาลปัตร เออ
อันนี้ก็พอต่อมา
อืม
เวลาที่หลวงแม่ไปไปบวชเนี่ยนะคะหลวงแม่ก็จะได้รับพัดนะเอ่อตอนตอนที่เป็นปวัตตินีค่ะ
ค่ะ
ตอนที่พระอาจารย์ท่านแต่งตั้งให้หลวงแม่เป็นปวัตตินีเนี่ยท่านก็จะให้พัดแต่พัดศรีลังกายังเป็นพัดตาลปัตรจริงๆอาจจะ
ค่ะ เออ
decorate อาจจะทำให้สวยงามหน่อยนึงก็คือเอ่อหุ้มผ้าหุ้มผ้ากำมะหยี่นะคะแล้วก็ด้ามนะอาจจะยาวหน่อยแต่ของไทยเนี่ยนะคะดัดแปลงตาลปัตรซะจนเราไม่เห็นภาพ
สวยงาม ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่
ภาพตาลปัตรจริงๆเลยนะคะก็กลายเป็นด้ามยาวอย่างเงี้ยนะคะจะโบกอะไรก็ไม่ได้แล้วมันเป็นก็ก็เลยใช้เป็น
ค่ะ <laughs>
สิ่งที่ประกอบพิธีกรรม
ค่ะ
และเมื่อเห็นตาลปัตรเราก็จะนึกถึงว่าพระสวดศพ
ใช่
นะแต่แต่ว่าจริงๆแล้วแม้มาสวดตามบ้านท่านก็ใช้ตาลปัตรนะคะ
ค่ะ
ก็มีพระเล่าให้ฟังว่าบางทีพระท่านจะสวด สวดให้ได้เสียงดังเนี่ยท่านต้องอ้าปาก
อ๋อ
อ้าปากให้สวดชัดเจนเสียงดังชัดเจนไม่มีไมโครโฟนนะบางทีก็อ้าปากเนี่ยก็ไม่งามไม่
อืม
ค่ะ
งามก็เลยให้มีตาลปัตรเนี่ยเป็นเครื่องบังเสียบังเสียญาติโยมก็ได้ยินแต่เสียงไม่ต้องเห็นหน้าพระ
บัง ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ว่ายึดติดในรูปงามใช่ไหมเอาเอาเอาตาลปัตรมาบัง
<laughs>
หลวงแม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ถึงที่มาจริงๆของตาลปัตรแต่เล่าได้ในความเข้าใจของหลวงแม่แบบนี้นะคะอาจจะมีเวอร์ชันอื่นที่ที่ที่พระท่านท่านเล่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ก็เป็นไปได้เหมือนเหมือนกันกับเรื่องพระโกนคิ้วไม่โกนคิ้วน่ะก็จะมี
อื
สองสามเวอร์ชันว่าทำไมพระไทยโกนคิ้วนะคะประมาณนั้นค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ อ่ะน้องเนนไม่มีมาน้องเนนทิติวันนี้ไม่มีอะไร
ค่ะไม่ ก็ ก็เรื่องเรื่องของเข้าสถานที่ใหม่หลวงแม่บอกไปแล้วไปตามที่ต่างๆค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ให้เรามีความเคารพ ให้เรามีความเคารพต่อสถานที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญ
หลวงแม่คะอยากสอบถามตัวบทบทสวดมนต์ที่เราสวดก่อนจะทำสมาธิอะค่ะที่สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือบทสวดเนี้ยเราสวดเพื่อจะคือทำทำให้เรามีสมาธิคือมันคือสวดทำไมอะค่ะบทนี้
แผ่
ค่ะ เอ่อ เพื่อ เพื่อช่วยให้เรา เพื่อให้เรารู้ว่าเรากำลังจะทำ
ค่ะ
ทำอะไรอ๋อ
อะไร จริงๆแล้วมันเป็นการรวม
รวมจิต
รวม รวมจิตค่ะ มันเป็นวิธีการรวมจิตแบบหนึ่ง
อ๋อ
เอ่อ บางทีนะ บอกว่า เอ่อ ให้สวดมนต์ก่อน ก่อนการทำสมาธิให้สวดมนต์ก่อน เพราะว่าสวดมนต์น่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะบทนี้นะคะ สวดมนต์บทอื่นๆน่ะ มันเหมือนกับเราจับ เราว้าวุ่นมาทั้งวันใช่ไหม เราทำโน่นทำนี่เรียนกับคุณเมลิซ่าออกเสียงภาษาฝรั่ง โน่นนี่นี่นั่น ทำงานเยอะแยะวันนี้ แต่เมื่อเราจะทำสมาธิ จับมาทำสมาธิปุ๊บเนี่ย มันไม่ลง มันทำสมาธิได้ยาก จิตรวมเป็นสมาธิยาก
ค่ะ
ก็ให้สวดมนต์ก่อน สวดมนต์เนี่ยยกตัวอย่าง
อืม
เหมือนกับเอาเด็กมานอนน่ะ
อืม
เราต้องเอเอ
เออ
ไขว่เปลเอเอ ร้องเพลงไป ร้องเพลงกล่อมเด็กไปนะคะ เด็กก็จะอยู่ในภาวะอย่างเงี้ย
อ๋อ
การสวดมนต์ก่อนเนี่ยเป็นการฝึก
จิต
จิตให้จิตนะคะ
อืม
ค่อยๆ ค่อยๆ รวมตัวลงมา จากสิ่งที่เรา
อืม
เรา เรากระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายจิตของเรามันฟุ้งเยอะนะ ค่อยๆ ค่อยๆ รวมลงมานะคะจนมาถึงเวลาที่จะทำสมาธิจริงๆล่ะ
ค่ะ
รู้ตัวละว่าเราจะทำสมาธิจริงๆ เราก็กำหนดว่าที่เราจะทำสมาธิเนี่ย เรามีธรรมะข้อนี้ข้อนี้ที่จะพิจารณาอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ มัน มันเป็นการรวมจิตอะ รวม รวมจิตนะคะ ให้ ให้สอบเข้ามา เพื่อให้การทำสมาธินี่เป็นผล
อืม
สมาธิแปลว่าจิตรวมศูนย์เป็นหนึ่ง
อืม
มันทำ ถ้ายังจิตรวมศูนย์ จิตไม่รวมศูนย์เป็นหนึ่ง ก็คือ
ยังไม่สมาธิ
นั่งหลับตาเฉยๆนะ นั่งสับประงกอะ นั่งฟุ้งอะนะคะ ประมาณนั้น เยอะเนาะ ฟุ้งเยอะ
ใช่ ฟุ้งเยอะ
โดยเฉพาะอินดี้ คิดเยอะ คิดเยอะ ลืมไปว่า เอ่อ จริงๆแล้วจิตน่ะมีหน้าที่ทำหน้าที่สองอย่าง คือหนึ่ง รู้ และสอง คิด
คิด
แต่ว่าเราไปคิดซะ เอา เอาเอ่อคิดซะเยอะเลย
คิดเยอะกว่ารู้
คิดซะเยอะ คิดซะเยอะ แล้วกลับมาบอกว่า จะ จะ จะให้ย้อนกลับไปทำหน้าที่แรกนะ หน้าที่แรก ให้รู้เฉยๆนะ กลายเป็นเรื่องยาก ซึ่งจริงๆแล้ว
ค่ะ
note just to note this is flower
อืม
ยาก โอ้ สีฟ้าไม่ชอบเลย หลวงแม่เกะกะ โอ้ สีขาวก็ซีด สีชมพู ตายโน่นนะ ไปคิดอีกแล้วใช่ไหม ไปบอกให้กลับมานี่ กลับมานี่ดูนะ
เราไป
รู้ที่ดอกไม้เนี่ยนะคะ ไม่ได้เลย มัน มัน มันเป็นความคุ้นชินที่
อืม
เราอยู่ในระบบความคิดนะ ถ้าเรา เราคิดไม่เก่ง เขาก็บอกเราไม่เก่งใช่ไหมความเก่งของเราเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดใช่ไหม
อืม
creative เนี่ย nothing but thinking นะเห็นไหม
อืม
คนที่ creative มากเลย
ค่ะ
อาชีพของเรานะ creative เนี่ยพี่ ถ้าเราไม่ให้ ไม่ให้เราคิดเนี่ยเราสูญเสียอาชีพเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ขบวนการของโลกเนี่ยมัน เน้นย้ำให้เราต้องคิด ต้องคิด แล้วเราก็เพลิดไปกับความคิด แต่ แต่วิธีการที่เราจะฝึกจิตของเรานะ กลับมาซื่อๆ กลับมาสู่ฐานเดิม
อา
เพียงให้รู้เฉยๆ ได้ไหม โอ้ย มันทำไมมันทำยากเย็นอย่างนี้เพราะว่ามันถูก
อื ม
มันถูกโปรโมทให้เราไปคิดซะเยอะค่ะคิดก็ดี
อืม ค่ะ
คิดดี คิดเก่ง คิดเป็นนะคะ คิดฟุ้ง ฟุ้งเป็น ฟุ้งเป็นก็ออกมาเป็นเรื่องเลย
อ๋อ
ใช่ไหมที่ลูกเขียนวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคิดเป็นระบบ คิดเป็นอะไร อ๋อ คนอ่าน คนอ่านอ่านนะ แล้วก็ฟุ้งตามลูก โอ้ดีดีดีงานเขียนนี่ดีนะคะ
คนดีใจใช่
เรียกว่าฟุ้งประสบความสำเร็จ <laughs> ประสบความสำเร็จนะคะ นักเขียนนวนิยายนะคะ ก็คือคิดทั้งนั้น
ค่ะ
ปรุงทั้งนั้น
ใช่
ปรุงทั้งนั้นนะคะ แต่เป็นระบบ
อืม
บางคนเนี่ยนะคะ ฟุ้งกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายไม่เป็นระบบ ไม่ work ละ ไม่ work สำหรับโลกข้างนอกนะโลกข้างนอกถ้าจะฟุ้งนะ
ค่ะ
ฟุ้งให้เป็นระบบ ฟุ้งให้เป็นตัวเงิน
เออ
<laughs> ฟุ้งให้เป็นตัวเงินประมาณนั้นนะคะ แต่พอกลับมาสู่การฝึกปฏิบัติจิตนะ ดึงกลับมาสู่หน้าที่แรกคือ just รู้ รู้ รู้เนี่ย รู้ซื่อๆเนี่ย รู้ซื่อๆ ทำไม่ค่อยเป็น เพราะมันไม่ซื่อมาเยอะ
อืม
นะคะ วันนี้ เอ่อ ได้เรื่อง ได้เรื่องนะคะ ได้เรื่องแล้วก็ เอ่อ น่าจะ ทำให้เณรมีความเข้าใจ ความเข้าใจในเรื่องที่เราพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
พอสมควรแก่เวลา ช่วงนี้เราเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ เรียนภาษาอังกฤษไม่พูดว่าเรียนภาษาอังกฤษไม่ถูกนะ เรียนการออกเสียงที่ถูกต้อง
เสียง ค่ะ
เอ่อ เพราะว่า เอ่อ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาของเรา และเราก็ ครูที่สอนเราอะค่ะ ก็ไม่ใช่ครูที่สอนภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครูที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วครูหลายๆคนก็ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย เพราะฉะนั้นวิธีการสอนภาษาอังกฤษบ้านเราจึงทำให้น่าเบื่อหน่าย ไม่สนุก ตอนนี้เราได้คุณเมลิซ่านะคะ ซึ่งเป็นคนที่สอนวิธีการสอน
อืม
pedagogy ที่เขาเรียกนะคะ ก็คือสอนวิธีการสอนอีกทีนึง
อืม
ว่าสอนยังไงที่จะให้ เอ่อ มีสาระทำให้คนออกเสียงออกเสียงได้ถูกต้อง หลวงแม่นะ เอ่อ ปริญญาเอกนะ หลวงพี่ เอ่อ ก็เป็นปริญญาเอกนะคะ ในการเรียนเมื่อวานสี่ชั่วโมง เราสองคนบอกว่า มีประโยชน์
ค่ะ
มีประโยชน์นะคะ ถ้า ถ้าน้องเณรไม่เห็นประโยชน์ น้องเณรต้องมีอะไรผิดปกติที่น้องเณรละ มีประโยชน์ค่ะได้ประโยชน์จริงๆ
มีประโยชน์ค่ะใช่ค่ะ
ได้ประโยชน์จริงๆ เพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องเณรตั้งใจนะ ไม่ ไม่ใช่จะมีโอกาสง่ายๆที่จะมีใครส่งคุณเมลิซ่ามาอยู่กับเราห้าวันเนี่ยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็จะตักตวง ช่วงนี้นะคะ เราจะตักตวง แล้วหลวงแม่ก็ดีใจที่เห็นเจี๊ยบเข้าไปนั่งฟังด้วย
เออ
มันก็จะเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ของเรา ถ้าเราเห็นประโยชน์นะคะ
ใช่
เราเปิดใจเราเองที่จะรับ หลวงแม่จะเป็นคนเข้าชั้นเรียน ไม่ว่าชั้นไหนๆนะ ถ้าเจี๊ยบจะสังเกตนะ ไม่ว่าชั้นไหนๆใครมาสอนนะคะ เขาจะมีแง่มุมอะไรที่เราไม่รู้
ค่ะ ได้
ถ้าเราไม่ไม่หยิ่งยโสกับความรู้ของเรานะคะ
ค่ะ
เราจะรู้ว่าสิ่งที่เรารู้น่ะน้อยมาก
อืมจริง
และเราก็จะได้เรียนรู้เสมอๆนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงที่เราเรียนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ออกเสียงภาษาอังกฤษให้ชัดขึ้น ให้ง่ายขึ้น ให้ถูกต้องขึ้นค่ะ ขอเจริญพรค่ะ